สวัสดีครับ วันนี้ก็เปิดแปลงเห็ดฟางนะครับ เพื่อให้เห็ดได้รับออกซิเจนนะครับให้แปลงเห็ดได้รับออกซิเจนนะครับ ก็ปรากฏว่าเชื้อเห็ดกำลังเดินนะครับ กำลังเดินนะครับขาวๆนี่เชื้อเห็ดขาวๆนะครับ นี่ครับเชื้อเห็ดนะครับ เชื้อเห็ดฟางนะครับ และที่เป็นดอกแล้วก็มีนะครับ ที่เป็นดอก ตรงนี้นะครับที่เป็นดอก นะครับโอเคครับ ดอกเห็ดกำลังขึ้นครับกำลังขึ้นดอกใหญ่เลยนะครับ เอ๊ะจะเก็บได้ยังไม่รู้เลยตรงนี้ ยังไม่รู้นะครับนี่กำลังขึ้นกำลังเดินนะครับ เชื้อกำลังเดินนะครับเต็ม นะฮะ ข้างใน นี่คือการประสบการณ์ครับอีกด้านหนึ่งครับนี่ เป็นดอกแล้วครับนี่นะครับ เป็นดอกใหญ่เลย กำลังออกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอา ฟางนะครับ ฟางมาโรยกลบอีกทีหนึ่งนะครับ วันที่ทำมาแรกยังไม่ได้กลบฟางนะครับ มาเอาฟางนะครับ มาฟางกองฟางไปกลบ ให้เพิ่มให้ความชื้นเพิ่มความร้อนให้เห็ดนะครับ เห็ดก็จะได้เดินได้ออกดอกได้ดีครับ นี่ครับก็ มาฟางไปนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยฟางนะครับ กลบด้วยฟางนั่นเองครับ กลบด้วยฟางวันนี้ครับ วันนี้เรามากลบด้วยฟางนะครับ กลบคลุม เพื่อให้ เห็ดเชื้อเห็ดนะครับ เดิน เชื้อได้เร็วขึ้นนะครับ ฟางนี้ก็เป็นฟางหมักมานะครับหมักน้ำ แล้วก็มีขี้วัวนะครับ มีขี้วัวด้วยครับ นะครับเอามากลบ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะรดน้ำครับ ครับเราก็รดน้ำให้ทั่วนะครับ รดน้ำเพื่อให้ เกิดความชื้นนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะกลบด้วย ผ้ายางนะครับ ครับเรารดน้ำให้ชื้นนะครับ เห็ดก็จะได้เดิน เชื้อได้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้เราทำการรดน้ำ ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็จะคลุมด้วยพลาสติกนะครับ พลาสติกนะครับ เพื่อให้เชื้อเห็ดคลุมกองฟางให้เชื้อเห็ดเดินได้ดีครับ โอเคครับ พลาสติกเราเตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมไว้แล้ว เราทำการปิดนะครับ ปิดให้สนิท ไม่ให้มีอากาศเข้านะครับ ไม่ให้มีอากาศเข้า ถ้าอากาศเข้าไม่ร้อนไม่อบนะครับ อากาศไม่อบอ้าว เห็ดก็จะเดินเชื้อช้าไปนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราปิดด้วยพลาสติกแล้วครับ พลาสติกแล้วนะครับ คลุมไว้เพื่อให้เกิดความร้อนความอบอ้าวในภายในนะครับ เพื่อให้เชื้อเห็ดนั้นได้เดินและก็ทำการเป็นดอกกันต่อไปนะครับ พรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่นะครับ ว่าจะเชื้อเห็ดนั้นจะเดินได้ขนาดไหนนะครับ เราจะมีดอกขึ้นไหมครับ ครับวันนี้ก็คลิปนี้สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวอีสานคนโก้ด้วยครับ สวัสดีครับ